พี่ฟอร์ดแอบเบิกเงินไปให้ใครอะ200,000เนี่ยฮะ
เบิกไปให้กิ้งไงล่ะ พอใจยัง
ฉันว่าต้องเป็นยายนั่นแน่ๆเลยอะ ดูจากการแต่งตัวท่าทางของมันอะ เป็นดาวยั่วซะขนาดนั้นบีว่าต้องใช่แน่ๆอะ
200,000พี่ฟอร์ดพี่ฟอร์ดพี่ฟอร์ด พี่ฟอร์ดแอบเบิกเงินไปให้ใครอะ200,000เนี่ยฮะนี่มันอะไรกันอะฮะ
ไม่ได้เบิก
ไม่ได้เบิกได้ยังไงเนี่ยก็เนี่ยลายเซ็นพี่ฟอร์ดเนี่ยฉันจำได้เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยรับเงินไปแล้วอะ
ไม่ได้เบิกไม่ได้ไปทำอะไรเลย
ไม่ได้เบิกได้ยังไงอะเงิน200,000เนี่ยหายไปไหนพี่ฟอร์ดเอาไปให้ใครเอาไปให้ใคร
โอ้ย เบิกไปให้กิ้งไงล่ะ พอใจยัง โอ้ไปไปไปคนจะนอน ง่วงก็ง่วงเนี่ย
พี่แจง พี่เป็นอะไรอ่ะร้องไห้ทำไมอ่ะ พี่ เป็นอะไรไหนบอกบีสิ ใจเย็นๆก่อนใจเย็นๆก่อนพี่ เป็นอะไร
บี พี่ฟอร์ดอะ แอบไปเบิกเงิน200,000พี่ถามอะ ก็ไม่บอกว่าเอาไปทำอะไร บี แต่พอพี่ซักเข้าอะ พี่ฟอร์ดก็บอกว่าเอาไปให้กิ๊ก
เฮ้ย พี่แจงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็น ใจเย็น
พี่ไม่เคยตามพี่ฟอร์ดไปเลยอะพี่ไม่รู้ว่าเขาไปไหนอะ แล้ว พี่ฟอร์ดอะ ก็ไม่เคยมีพิรุธเลยนะบี
พี่แจง แต่ของแบบนี้มันก็ไม่แน่หรอกนะ บีว่า ต้องเป็นคนใกล้ตัวเรานี่แหละ เอ้ย หรือว่า จะเป็นคนที่ทำงานอะ เฮ้ยบีว่าแล้วแบบพี่อะ บีเจอมาหลายเคสแล้ว พี่ที่ทำงานน้องที่ทำงาน โอ้ย ต้องใช่แน่ๆเลยอะ
บี แล้วบีคิดว่า ใครน่าสงสัยที่สุดอะบี
คุณฟอร์ดคะ อันนี้แบบบ้านนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นโครงการแรกนะคะ เนี่ยค่ะ แบบของโครงการแรกนะคะ แล้วก็ส่วนอีกหนึ่งอันหนึ่งโครงการก็จะเป็น ในเล่มนี้นะคะ เอาไว้ เผื่อคุณฟอร์ดอยากดูค่ะ ถ้าไม่มีอะไรแล้วขอตัวก่อนนะคะ
เฮ้ย ไอ้ ยายเลขานั่นนะชื่ออะไรนะพี่ไอ้แจมปะ เฮ้ยฉันว่าต้องเป็นยายนั่นแน่ๆเลยอะ ดูจากการแต่งตัวท่าทางของมันอะ เป็นดาวยั่วซะขนาดนั้นบีว่าต้องใช่แน่ๆอะโอ้ยพี่บีไม่ชอบขี้หน้ามันนานแล้วนะ
บี
พี่
บี แล้ว พี่จะทำยังไงอะ
บีว่า ตอนเนี้ย พี่ยังไม่ต้องทำอะไรหรอกพี่พี่อยู่เฉยๆไปก่อนรอดูมันไปก่อน แต่ระหว่างเนี้ย พี่อะต้องสั่งสอนผัวตัวดีของพี่ ไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ต้องดูแลไม่ต้องทำอะไรสักอย่างเลย มันจะได้รู้สำนึกซะบ้าง ว่าถ้ามันขาดคนดีๆแบบพี่ไปอะ แล้วมันจะเป็นยังไง เชื่อบี ไม่ร้องนะ พอแล้วพี่
แจง แจง วันนี้ไม่ทำกับข้าวเหรอ แจง นี่คุณไม่ได้รีดเสื้อให้ผมเหรอ แล้วผมจะใส่อะไรไปทำงานอ่ะ แจง รีดเองก็ได้วะ
อืม อืม ดี อืม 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 อืม
นี่คุณ มาคุยกันหน่อยสิ คุณทำแบบนี้เพื่ออะไร ผมทำงานมาก็เหนื่อย แต่คุณไม่ทำกับข้าวไม่ทำอะไรเลยแบบนี้ผมก็แย่สิ
นี่ คุณเห็นฉันมีค่าแค่ เรื่องงานบ้านงานเรือนแค่นั้นเหรอ
คุณ มีอะไรก็พูดมันตรงๆเลยดีกว่า คุณทำแบบนี้ทำไม
ก็ได้ คุณอะ หักหลังฉัน ถอนเงินไป200,000เอาไปให้ นางเลขาใช่ไหม นี่ คุณเห็นมันดีกว่าฉันใช่ไหม คุณทำแบบนี้ได้ยังไงฮะ
คุณ มันจะบ้าไปกันใหญ่แล้ว ผมจะเบิกเงินมาให้เลขาทำไม เขามีแฟนอยู่แล้วผมไม่ยุ่งหรอก
ก็คุณน่ะ บอกฉันว่า คุณเบิกเงินไปให้กิ๊กคุณน่ะ นี่คุณทำแบบนี้ยังไงนี่ทำแบบนี้ยังไง
ผมไปบอกคุณตอนไหน
ก็ตอนนั้นไง
เบิกไปให้กิ้งไงล่ะ พอใจยัง ไปไปไปคนจะนอน คุณ ตอนนั้นผมก็พูดไปอย่างนั้นแหละ ก็คนมันง่วงอ่ะแล้วตอนนั้นอ่ะคุณมากวนผม อ่ะไหนไหนไปเอาสลิปมาดูดิ
เนี่ย ตรงนี้ นี่
อ่ะ คุณดูดีๆนะ วันที่4 พฤษภา
ก็ใช่ไง4 พฤษภานี่ ลายเซ็นคุณใช่ไหมใช่ไหมเนี่ย
ใช่เนี่ยลายเซ็นผม อ่ะ แล้วพ่อคุณสร้างบ้านวันไหน
วันที่5ไง พี่ฟอร์ดทำอะไรคะ
กำลังทำงานอยู่เนี่ย
พี่ฟอร์ด เนี่ย พ่อแจงอ่ะจะต่อเติมบ้าน พี่ฟอร์ดช่วยเบิกเงินไปให้พ่อแจงช่วยต่อเติมบ้านได้ไหมคะ
ได้สิจ๊ะ ไม่มีปัญหา
น่ารักที่สุดเลย ขอบคุณนะคะ เฮ้ย เดี๋ยวแจงไปทำมะม่วงน้ำปลาหวานของโปรดพี่ให้ดีกว่า
คุณเป็นคนให้ผมเบิกเงิน ไปช่วยพ่อคุณสร้างบ้านไง คุณรู้ไหม แบบเนี้ย มันทำร้ายจิตใจกันมากเลยนะ โดยเฉพาะตอนที่
ขอโทษนะคะ ขอโทษนะคุณ อ่ะนี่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 คุณ นี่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 เอาชิ้นใหญ่ๆเลยนี่มะม่วงน้ำปลาหวาน หอมมากเลยอ่ะ อันนิดนึงนิดนึงคำเดียวคำเดียว
อืม
อ่ะ งอแล้วนะ ฉันงอแล้วนะ ถ้าไม่ดีก็ตามใจ โอ้ยกุ้ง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 ขอกุ้งตัวโตโต ขอแบบ เปรี้ยวๆหน่อย เปรี้ยวๆเลย
คุณ ผมกินด้วยสิ ขอกินหน่อยนะ
ได้อันนี้คุณ เปรี้ยวมาก
อืม อืม
<laughs>